ซูเราะห์อัลอัศร ซูเราะห์อัลอัศรเป็นบทบัญญัติมักกียะห์มี3อายะห์ ความหมายโดยสรุปของซูเราะห์อัลอัศร ซูเราะห์อัลอัศรเป็นซูเราะห์มักกียะห์ซูเราะห์ได้มาในรูปแบบที่สั้นแต่ชัดแจ้ง ทั้งนี้เพื่อชี้แจงสาเหตุแห่งความสุขและความทุกข์ของมนุษย์และความสำเร็จของเขาในชีวิตนี้หรือการขาดทุนและความวิบัติของเขา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสาบานด้วยกาลเวลาซึ่งเป็นเวลาที่ชีวิตของมนุษย์จะสิ้นสุดลง และสิ่งที่ในกาลเวลานั้นมีความแปลกประหลาดมากมายหลายชนิดและบทเรียนมากหลายที่บ่งชี้ถึงเดชานุภาพและปรีชาญาณของอัลลอฮ์ โดยที่ชนิดของมนุษย์นั้นอยู่ในสภาพการขาดทุนและลดหลั่นอยู่เสมอ เว้นแต่ผู้ที่มีคุณลักษณะ4ประการ คือการอีหม่านหรือศรัทธาและการกระทำความดีและการตักเตือนในสิ่งที่เป็นสัจธรรมและการตักเตือนกันให้มีความอดทนซึ่งเป็นมูลฐานของความดีความประเสริฐและเป็นรากฐานของศาสนา ด้วยเหตุนี้อิหม่ามชาฟีอีรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวไว้ว่าหากอัลลอฮ์ไม่ประทานสิ่งอื่นนอกจากซูเราะห์นี้ก็จะเป็นการเพียงพอสำหรับมนุษย์
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ
والعصر إن الإنسان لفي خسر.
ขอสาบานด้วยกาลเวลาแท้จริงมนุษย์นั้นอยู่ในการขาดทุน
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
นอกจากบรรดาผู้ศรัทธาและกระทำความดีทั้งหลายและตักเตือนกันและกันในสิ่งที่เป็นสัจธรรมและตักเตือนกันและกันให้มีความอดทน